สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวี ประจำวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับดิฉันปริษาศิริป้องและคุณกิ่งดาวจำจันทร์ค่ะ
มาดูในส่วนของข่าวเด่นกันในวันนี้นะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่ค่ะจัดการอบรมการใช้แท็บเล็ตเพื่อยกระดับการเรียนการสอนทางด้านสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคเจ็ดอุบลราชธานีเร่งเครื่องฟิตแรงงานใหม่เข้าสู่ตลาดหวังรับอาเซียนนะคะรวมไปถึงเรื่องของกระชังปลาค่ะชาวกระชังปลาก็เดือดร้อนหนักนะคะจากสภาวะน้ำมูลหนุนสูงขึ้นค่ะติดตามรายละเอียดของข่าวทั้งหมดได้ที่โต๊ะข่าวท้องถิ่นในวันนี้นะคะและเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจกันค่ะจังหวัดอุบลราชธานีเตรียมปลูกป่า สี่ล้านแปดแสนต้นภายใน ห้า ปี ตามโครงการประชาอาสาปลูกป่า แปดร้อย ล้านกล้า แปดสิบ พรรษามหาราชินีค่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลน้ำยืน อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี นายอดิศักดิ์เทพอาจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พลตำรวจตรีสุรพลแก้วขาว ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี ได้ประชุมเจ้าหน้าที่ สาม ฝ่าย ได้แก่ตำรวจ ทหาร และฝ่ายปกครอง เพื่อเตรียมความพร้อมในการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ตามโครงการประชาอาสาปลูกป่า แปดร้อย ล้านกล้า แปดสิบ พรรษามหาราชินี เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีเป้าหมายตามแผนปฏิบัติการ ห้า ปี เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ใช้กล้าไม้ ยี่สิบ ล้านต้น ปลูกต้นไม้ หนึ่งแสนสองหมื่น ต้น ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปลูก หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านต้น กล้าไม้ หนึ่งแสนแปดหมื่น ต้น ปี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปลูก หกร้อย ล้านต้น กล้าไม้ สามล้านหกแสนต้น ในพื้นที่ สี่ ล้านไร่ ปลูกต้นไม้ แปด ล้านต้น พื้นที่ สองหมื่นสี่พัน ไร่ ปลูกกล้าไม้ สี่ล้านแปดแสนต้น ทั้งนี้เพื่อกระตุ้นและสร้างความตระหนักให้ประชาชน ได้ร่วมกันอนุรักษ์และฟื้นฟูธรรมชาติให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ดังเดิม อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้มีจำนวนมากขึ้นด้วย
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่ อบรมการใช้คอมพิวเตอร์พกพาแท็บเล็ตเพื่อยกระดับการเรียนการสอนแก่ผู้บริหารสถานศึกษาและบุคลากรในองค์กรค่ะ วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาที่ห้องสีเมืองใหม่ ตึกอธิการบดี มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ดอกเตอร์วิเศษภูมิวิชัย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่ เป็นประธานเปิดโครงการบูรณาการ การใช้คอมพิวเตอร์พกพา เพื่อยกระดับการเรียนการสอนแก่ผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากรของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรทุกระดับให้มีความรู้ความเข้าใจและทักษะการประยุกต์ใช้แท็บเล็ตเพื่อการเรียนรู้ของนักเรียนพร้อมกับสร้างความตระหนักให้กับผู้บริหารโรงเรียนได้เห็นถึงความสำคัญและการบริหารการจัดการการใช้แท็บเล็ตเพื่อการเรียนรู้ของนักเรียนและเพื่อพัฒนาศักยภาพผู้สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งให้มีความรู้และทักษะในการจัดการเรียนการสอนโดยใช้แท็บเล็ตเป็นเครื่องมือให้นักเรียนเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆตามหลักสูตรของการศึกษาขั้นพื้นฐานดร.วิเศษกล่าวว่าในการอบรมดังกล่าวถือเป็นการดีที่ต้องให้ผู้บริหารและผู้สอนมาทำความรู้จักคอมพิวเตอร์พกพาหรือแท็บเล็ตเสียก่อนที่จะนำไปสอนเด็กเพื่อความปลอดภัยและรู้เท่าทันโปรแกรมควบคุมการใช้แท็บเล็ตเพื่อเป็นการคลายความเป็นห่วงให้กับผู้ปกครองซึ่งกังวลเกี่ยวข้องกับการใช้งานเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสมและการใช้งานจนเกินพอดีซึ่งคอมพิวเตอร์มีคุณอนันต์ก็จริงแต่เมื่อใช้ในทางที่ผิดก็เป็นโทษมหันต์เหมือนกันซึ่งตนคาดว่าครูผู้สอนจะต้องไปทำความเข้าใจกับผู้ปกครองของนักเรียนในการควบคุมการใช้แท็บเล็ตดังกล่าว
จากว่าแท็บเล็ตเนี่ยมันเป็น ไอ ซี ที ตัวใหม่ แล้วก็มีโปรแกรมมีซอฟต์แวร์มากมาย เพื่อให้เกิดความพร้อมนะครับให้ได้ใช้ประโยชน์อย่างสูงสุด ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่ จึงมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของ การนำไปใช้โดยการจัดอบรมให้ผู้บริหารโรงเรียนได้รู้จัก ได้รู้จักได้คุ้นเคยกับแท็บเล็ตเป็นอย่างดี ได้รู้จักนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์และที่สำคัญนะครับผู้บริหารจะต้องเป็นผู้ที่ชี้แจงผู้ปกครองในเรื่องของการนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นอกจากนี้นะครับเรายังเตรียมความพร้อม ที่จะพัฒนาบุคลากรชุดหนึ่งเป็นวิทยากรแกนนำ เพื่อที่จะอบรมความรู้เรื่องแท็บเล็ตให้กับครูโรงเรียนทุกคนที่จะไปช่วยเหลือเด็กนักเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุดและก็พยายามป้องกันในสิ่งที่มันจะเป็นโทษสำหรับเด็ก
จังหวัดอุบลราชธานีนะคะจัดการแถลงข่าวงานมหกรรมวันเยาวชนแห่งชาติและพิธีเปิดโครงการขับเคลื่อนงานด้านเด็กและเยาวชนค่ะ วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาที่ห้องประชุมบุษกร มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นายวิโรจน์ หมีแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในการแถลงข่าว งานมหกรรมวันเยาวชนแห่งชาติจังหวัดอุบลราชธานี และพิธีเปิดโครงการขับเคลื่อนงานด้านเด็กและเยาวชนแบบบูรณาการระดับจังหวัดอุบลราชธานีภายใต้แนวคิดเรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สู่อาเซียน ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างภาคีเครือข่าย อาทิมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานี สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดอุบลราชธานี ภาคีเครือข่าย องค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้ง สองร้อยสามสิบแปด แห่งภายในงานจะได้พบกับกิจกรรมถนนเด็กเดิน การแสดงต่างๆ จากเด็กและเยาวชน กิจกรรมการเรียนรู้วิชาการเวิร์กช็อปห้องย่อย จากคณาจารย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซุ้มนิทรรศการ กลุ่มเยาวชนที่มีประสบการณ์ด้านการทำกิจกรรม พัฒนาเยาวชน และคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี พบกับศิลปินรับเชิญ พร้อมด้วยกิจกรรมต่างๆ อีกมากมาย จังหวัดอุบลราชธานีได้กำหนดจัดงานในวันอาทิตย์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ที่หอประชุมไพรพยอมมหาวิทยาลัย ราชภัฏอุบลราชธานี ขอเชิญชวนผู้สนใจ ร่วมชมกิจกรรมได้ในวันและเวลาดังกล่าว
สถานฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีมอบวุฒิบัตรผู้สำเร็จการฝึกอาชีพประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา ที่อาคารอเนกประสงค์อุบลชาติ สถานฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานี นางสุนีติยางกูลศรี ประธานมูลนิธิฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตรผู้สำเร็จการฝึกอาชีพประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทั้งนี้เพื่อเป็นการให้ขวัญและกำลังใจแก่ผู้พิการที่สำเร็จการฝึกอาชีพและสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ในสังคมต่อไป ซึ่งในปีงบประมาณ สองพัน ขออภัยค่ะ ซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีผู้สำเร็จการฝึกอาชีพของสถานฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน สี่ร้อยสามสิบสาม รายแบ่งออกเป็น สาม หลักสูตรได้แก่ หลักสูตรระยะยาวในจำนวน สามร้อย จำนวน สามสิบสาม ราย หลักสูตรระยะสั้นในสถาบันจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ราย และหลักสูตรระยะสั้นในชุมชนจำนวน สองร้อยสอง ราย สถานฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานี มีภารกิจในการส่งเสริมสร้างสมรรถภาพหรือความสามารถของคนพิการและผู้ด้อยโอกาสให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นหรือดำรงหรือดำรงสมรรถภาพและความสามารถที่มีอยู่ไว้ โดยอาศัยกระบวนการทางด้านอาชีพ ซึ่งช่วยให้ผู้พิการสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เห็นคุณค่าของตนเองของครอบครัว และเป็นกำลัง และเป็นกำลังการผลิตที่มีส่วนช่วยในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมได้ในที่สุด
ศูนย์พุทธธรรมพรหมวชิรญาณจัดการอบรมแกนนำเยาวชนต้นแบบตามโครงการกิจกรรมพัฒนาหมู่บ้านต้นแบบเพื่อพัฒนาชีวิตบุคคลสังคมทุกระดับทุกเพศทุกวัยให้มีระเบียบวินัยเป็นแบบอย่างที่ดีทำให้สังคมเกิดความสงบสุขอย่างยั่งยืนค่ะ วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีที่ศูนย์พัฒนาคุณธรรมป่าดงใหญ่วังอ้อ ตำบลหัวดอน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี พระครูสุขุมวันโนภาส เลขาธิการศูนย์พุทธธรรม พรหมวชิรญาณ จัดการอบรมแกนนำเยาวชนต้นแบบในการลงพื้นที่เพื่อพัฒนาหมู่บ้านคุณธรรมต้นแบบ ซึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีมีหมู่บ้านต้นแบบจำนวน หนึ่งร้อย ชุมชน เพื่อให้เกิดเป็นหมู่บ้านคุณธรรมต้นแบบและครอบคลุมให้ครบทุกพื้นที่ทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอของจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษา และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพรรษา แปดสิบ พรรษา พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงเจริญพรรษา แปดสิบ ขออภัยค่ะ หกสิบ พรรษาและคาดว่าวิทยากรแกนนำพัฒนาหมู่บ้าน คุณธรรมต้นแบบที่ผ่านการอบรม เมื่อวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวมทั้ง หก กลุ่ม จำนวน สิบ หมู่บ้านของจังหวัดอุบลราชธานี จะสามารถเป็นแกนนำในการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมป้องกัน ร่วมแก้ไขปัญหา ร่วมพัฒนาเด็กเยาวชน ครอบครัว โรงเรียน วัด ชุมชน ให้มีระเบียบวินัย มีคุณธรรมจริยธรรมทำให้สังคมมีความเอื้ออาทร และมีความสงบสุขในหมู่บ้านตำบลได้แบบอย่าง ได้แบบอย่างยั่งยืน สำหรับชุมชนที่ได้รับทุนสนับสนุนกิจกรรมประกอบด้วยชุมชนบ้านหนองเต่า อำเภอตระการพืชผล บ้านนาเรือง อำเภอสำโรง บ้านพล แอลขันนะคะ อำเภอนาจลวย บ้านโนนสว่าง อำเภอนาจลวย บ้านหนองสนม อำเภอเดชอุดม บ้านไร่ใต้ อำเภอพิบูลมังสาหาร บ้านห้วยวังลม อำเภอสิรินธรบ้านวังอ้อ อำเภอเขื่องใน บ้านนาหนองทุ่ง อำเภอเขมราช และบ้านจิก อำเภอตระการพืชผล
กรมทรัพยากรน้ำเตรียมศึกษาความสมดุลระหว่างแหล่งน้ำและพื้นที่การเกษตรอย่างจริงจังและครอบคลุมทั้งระบบในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายจตุพร บุรุษพันธ์ อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำกล่าวว่าขณะนี้โครงการบริหารการจัดการน้ำ สิบเก้า พื้นที่ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อยู่ในขั้นเตรียมเสนอต่อคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือกบอ.ซึ่งยอมรับว่าเป็นโครงการที่ใช้งบประมาณสูงและยอมรับในการพิจารณาของกบอ.ประชาชนส่วนใหญ่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบอาชีพเกษตรกรรมพืชไร่ซึ่งต้องอาศัยแหล่งน้ำตรงกับฤดูเพาะปลูกของพื้นที่ และการบริหารจัดการน้ำตามโครงการบริหารน้ำ สิบเก้า พื้นที่ครอบคลุมทั้งภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะนำน้ำจากลุ่มแม่น้ำโขง ชี และลุ่มแม่น้ำมูล เข้าสู่ภาคการเกษตรในเครือข่าย ภาคพื้นที่การเกษตร ครอบคลุมพื้นที่เครือข่ายไม่เกิน สองพันห้าร้อย ไร่ในแต่ละหมู่บ้าน การก่อสร้างแต่ละเครือข่ายมีทั้งแบบผันน้ำกักเก็บและระบบท่อน้ำส่ง เพื่อให้ถึงพื้นที่การเกษตรให้เหมาะสมกับพืช และฤดูเก็บเกี่ยวของแต่ละพื้นที่ รวมถึงการแก้ไขปัญหาอุทกภัยในช่วงฤดูฝน โดยการถ่ายเทน้ำไปยังพื้นที่ใกล้เคียง รักษาระดับน้ำในแต่ละพื้นที่ให้มีความเหมาะสม ซึ่งในขณะนี้ดำเนินการศึกษาคืบหน้าไปมากกว่าร้อยละหกสิบแล้ว ทั้งนี้การบริหารจัดการการก่อสร้างทั้งหมด จะนำเสนอต่อคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือกบอ หลังเสร็จสิ้นการศึกษาโดยเปิดรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในแต่ละจังหวัดแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่ได้เห็นด้วยกับโครงการนี้
ทางด้านสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค เจ็ด อุบลราชธานี เร่งเครื่องฟิตแรงงานใหม่เข้าสู่ตลาดหวังรับอาเซียนค่ะ วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นางพจนันท์ทองวัด ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค เจ็ด อุบลราชธานีเปิดเผยว่า ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน จึงต้องมีการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการเปิดเสรีด้านการค้าตามกรอบ เอ อี ซี สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค เจ็ด อุบลราชธานี ได้ตระหนักถึงเรื่องดังกล่าว จึงได้เตรียมพัฒนาศักยภาพกำลังแรงงาน ให้มีทัศนคติที่ดี พฤติกรรมที่เหมาะสม ในการปฏิบัติงาน มีระดับฝีมือที่ได้มาตรฐานในแต่ละสาขาอาชีพ โดยเปิดรับสมัครบุคคลทั่วไปเข้ารับการฝึกทักษะฝีมือ ในหลักสูตรฝึกเตรียมเข้าทำงานจำนวน ยี่สิบสอง สาขาช่าง ประกอบด้วยช่างซ่อมรถยนต์ ช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ ช่างสีรถยนต์ ช่างซ่อมตัวถังรถยนต์ ช่างเครื่องจักรกลการเกษตร ช่างเครื่องทำความเย็นและปรับอากาศ ช่างไฟฟ้าอุตสาหกรรม ช่างไฟกำลัง ช่างอิเล็กทรอนิกส์ พนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศ ช่างคอมพิวเตอร์กราฟิก ช่างเขียนแบบเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์ ช่างเครื่องมือกล ช่างเชื่อมไฟฟ้า ช่างเชื่อม ที ไอ จี ช่างเชื่อม เอ็ม ไอ จี และ เอ็ม เอ จี ผู้ประกอบการอาหารไทย พนักงานนวดแผนไทย ช่างเสริมสวย ช่างเฟอร์นิเจอร์ และตกแต่งภายใน ช่างสีอุตสาหกรรมและตกแต่ง ช่างอลูมิเนียมและกระจก นางพจนันท์ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาค เจ็ด อุบลราชธานียังได้เพิ่มเติมทางด้านภาษาอังกฤษในระดับพื้นฐาน คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน รวมถึงคำศัพท์เฉพาะสาขาอาชีพต่างๆ ตลอดจนในด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งจะเป็นการเพิ่มศักยภาพและโอกาสแก่แรงงาน ในการก้าวเข้าสู่เวทีการแข่งขันกับประเทศใน เอ อี ซี ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตเตรียมระดมความคิดเห็นของชาวอุบลในด้านการกำกับกิจการพลังงาน สิบสาม กันยายนนี้ค่ะ วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุขุม เฉลยทรัพย์ ประธานที่ปรึกษาอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตเปิดเผยว่า สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือกกพ.ได้มอบหมายให้สวนดุสิตโพล มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ดำเนินโครงการศึกษาการจัดทำร่างแผนยุทธศาสตร์ การกำกับกิจการพลังงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขออภัยค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานของสำนักงานกกพ.โดยกำหนดให้มีการจัดประชุมระดมความคิดเห็น รับฟังความคิดเห็น ความคาดหวังในด้านการกำกับกำกับกิจการพลังงาน ของกลุ่มที่เกี่ยวข้องเป็นการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ภาคสังคม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะจัดทำแผนยุทธศาสตร์ที่ได้รับประโยชน์ต่อการดำเนินงาน และการสร้างความเข้มแข็งในการกำกับกิจการพลังงาน ให้เกิดประสิทธิภาพอย่างแท้จริง มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตจึงได้จัดประชุมระดมความคิดเห็นในวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาที่ห้องประชุมบุษราคัมชั้น สาม โรงแรมอุบลอินเตอร์เนชั่นแนล จังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้เพื่อเป็นการระดมความคิดเห็นทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในประเด็นเกี่ยวกับทิศทางการกำกับกิจการพลังงาน บทบาทหน้าที่และเป้าประสงค์ ด้านการกำกับกิจการพลังงาน โดยกิจกรรมในการประชุมระดมความคิดเห็น จะมีการนำเสนอเกี่ยวกับเป้าหมาย การดำเนินงานของสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานและผู้เข้าร่วมประชุมได้มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการดำเนินงาน การกำกับกิจการพลังงาน โดยมีรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุขุมเฉลยทรัพย์ เป็นประธานที่ปรึกษา อธิบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต เป็นผู้ดำเนินรายการในครั้งนี้
ทางด้านตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีนะคะได้มีการฝึกทบทวนยุทธวิธีช่วยเหลือตัวประกันของเจ้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษเฉพาะกิจเพื่อให้เจ้าที่มีความพร้อมอยู่เสมอในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนค่ะ ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่สนามฝึกกองกำกับการ สาม กองบังคับการฝึกพิเศษ ค่ายพระยอดเมืองขวาง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี พลตำรวจตรีสุรพลแก้วขาว ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี ตรวจเยี่ยมชมการฝึก การช่วยเหลือตัวประกันของเจ้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษเฉพาะกิจ การฝึกทบทวนยุทธวิธีการบุกจู่โจมช่วยเหลือตัวประกัน เพื่อให้เจ้าที่ตำรวจได้มีความพร้อมอยู่เสมอ ในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน หากกลุ่มคนร้ายมีการก่อเหตุ จะสามารถช่วยเหลือตัวประกันได้อย่างทันท่วงทีและปลอดภัย การฝึกทบทวนยุทธวิธีต่างๆ อยู่อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เจ้าที่มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ หากเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริง จะได้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดความปลอดภัยทั้งกับตัวเจ้าหน้าที่ประชาชนผู้บริสุทธิ์ หรือแม้กระทั่งตัวคนร้ายเอง การฝึกในครั้งนี้ค่ะ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษเฉพาะกิจ เข้ารับการฝึกทั้งสิ้น สิบห้า นาย
กลุ่มผู้ประกอบการเลี้ยงปลากระชังในเขตอำเภอเมืองและอำเภอวารินชำราบ เดือดร้อนจากสภาวะแม่น้ำมูลหนุนสูง ส่งผลให้ปลาที่เลี้ยงไว้ในกระชังล้มตายเป็นจำนวนมากค่ะ วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานที่จังหวัดอุบลราชธานี กลุ่มชาวเกษตรกรที่เลี้ยงปลานิล ปลาทับทิม ปลาหูหลุด ซึ่งเป็นปลาสายพันธุ์ใหม่ระหว่างปลาสวายและปลาบึก ที่เพาะเลี้ยงไว้ในกระชังในเขต พื้นที่แนวริมแม่น้ำมูล ด้านฝั่งอำเภอวารินชำราบและอำเภอเมือง จำนวนกว่า ห้าสิบ ราย ประสบปัญหาความเดือดร้อน ความเดือดร้อนจากระดับแม่น้ำมูลที่หนุนสูงขึ้น พัดพัดเอาเศษวัชพืชมาเกาะติดกระชังปลาจนได้รับความเสียหาย รวมทั้งแม่น้ำมูลที่หนุนสูงยังส่งผลให้น้ำขุ่นมัว ทำให้ปลาที่เลี้ยงไว้ในกระชังได้รับเชื้อโรค และตื่นน้ำช็อกตายไปจำนวนมาก นายวิรัตโกศลพันธ์ อายุ สี่สิบหก ปี เกษตรกรกลุ่มผู้เลี้ยงปลานิลและปลาทับทิมในกระชังรายหนึ่งเปิดเผยว่า ตั้งแต่เกิดสภาวะฝนตกหนัก และเกิดน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่ ระดับแม่น้ำมูลที่หนุนสูงขึ้น ทำให้พื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหาย เป็นจำนวนหลายพันไร่ โดยสาเหตุดังกล่าวทำให้แม่น้ำมูลพัดเอาเศษวัชพืช และกลุ่มเชื้อโรคที่มีพิษต่อปลาที่เลี้ยงไว้ในกระชังมากับน้ำด้วย จึงทำให้ปลาที่เลี้ยงไว้เกิดอาการติดโรค และปลาไม่ยอมกินอาหาร รวมทั้งเกิดโรคผิวหนังเปื่อย หรือชาวเกษตรกรเรียกว่าโรคเกล็ดขาว ล้มตายเป็นจำนวนมาก สูญเสียรายได้ต้นทุนตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อราย จึงขอวอนขอความช่วยเหลือจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เร่งมือเข้ามาดูแล และแนะนำวิธีช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาต่อไปด้วย
วันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะคะ ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน และประชาชนทั่วไปค่ะ ไปกราบนมัสการขอพร หลวงปู่คำคณิงจุลมณีณวัดถ้ำคูหาสวรรค์ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ทุกๆวันหยุดสุดสัปดาห์ที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี พุทธศาสนิกชน และประชาชนทั่วไป ที่เดินทางมาเพื่อท่องเที่ยวอย่างสถานที่ต่างๆที่อำเภอโขงเจียมยังคงให้ความเคารพและแวะเวียนมากราบสักการะขอพรหลวงปู่คำคณิงจุลมณีณวัดถ้ำคูหาสวรรค์กันอย่างไม่ขาดสายวัดถ้ำคูหาสวรรค์วัดหลวงปู่คำคณิงจุลมณีตั้งอยู่บนทางหลวงหมายเลขสอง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 ก่อนถึงอำเภอโขงเจียมประมาณหกกิโลเมตรวัดนี้ก่อสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยหลวงปู่คำคณิงจุลมณีซึ่งใช้เป็นที่ปฏิบัติธรรมจำพรรษาปัจจุบันหลวงปู่คำคณิงท่านได้มรณภาพแล้วแต่ร่างกายของหลวงปู่คำคณิงท่านไม่เน่าเปื่อยบรรดาลูกศิษย์ได้เก็บร่างของท่านไว้ในโหลงแก้วณวัดถ้ำคูหาสวรรค์เพื่อบูชาบริเวณวัดถ้ำคูหาสวรรค์มีจุดชมวิวสามารถมองเห็นทัศนียภาพของลำน้ำโขงและฝั่งลาวได้อย่างชัดเจนบนวัดถ้ำคูหาสวรรค์ภายในวัดถ้ำคูหาสวรรค์ประกอบไปด้วยศาสนสถานที่สวยงามหลายแห่งอาทิหอระฆังพระพุทธรูปองค์ใหญ่พระเจดีย์และพระอุโบสถหินอ่อนสีขาวพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวท่านใดที่ยังไม่เคยมาสักการะขอพรหลวงปู่คำคณิงจุลมณีณวัดถ้ำคูหาสวรรค์อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีขอให้ลองเข้ามาสักการะและสัมผัสกับบรรยากาศที่เย็นสบายอิ่มอกอิ่มใจและยังอิ่มบุญณวัดถ้ำคูหาสวรรค์แห่งนี้
ติดตามราคาอาหารตลาดสดเทศบาลสามอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีมีดังนี้ค่ะ เริ่มกันที่ราคาเนื้อหมู เนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาท หมูบดราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท มาที่ราคาปลา ปลานิลราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละหกสิบห้าบาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละเก้าสิบห้าบาท ราคาไก่ไก่ ราคาไก่สด ไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละแปดสิบบาท ปีกบนราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละแปดสิบบาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ราคาถาดละหนึ่งร้อยสิบบาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งราคาถาดละหนึ่งร้อยห้าบาท ไข่ไก่เบอร์สองราคาถาดละเก้าสิบห้าบาท ไข่ไก่เบอร์สามราคาถาดละเก้าสิบสามบาท มาต่อกันที่ราคาผักสด ผักคะน้าราคากิโลกรัมละสิบบาท กะหล่ำปีราคากิโลกรัมละสิบห้าบาท กระเทียมราคากิโลกรัมละสี่สิบบาท หอมแดงราคากิโลกรัมละยี่สิบบาท
ช่วงนี้มาติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะสภาวะอากาศทั่วไปเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะอุณหภูมิสุขขออภัยค่ะอุณหภูมิต่ำสุดนะคะอยู่ที่ ยี่สิบส สามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดที่บ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาเจ็ดนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีไปต่อกันที่สภาพอากาศที่ประเทศเวียดนามที่กรุงฮานอย อุณหภูมิ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศมีความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนที่ประเทศกัมพูชาที่กรุงพนมเปญ อุณหภูมิ สามสิบ องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนใหญ่ ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศมีความเร็วลมอยู่ที่ ยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนที่ประเทศลาวนครเวียงจันทร์ อุณหภูมิ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นบางส่วน ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศ มีความเร็วลมอยู่ที่ สี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ช่วงนี้ติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจจากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
ค่ายลูกเสือดงมันปลาร่วมกับคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจัดการฝึกอบรมวิชาผู้กำกับลูกเสือสามัญขั้นความรู้เบื้องต้นจำนวนสองรุ่นคือรุ่นที่หนึ่งระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และรุ่นที่สองระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ค่ายลูกเสือดงมันปลามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีวิทยาเขตบ้านยางน้อย ตำบลก่อเอ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประสานชัยนรงค์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม แปด แปด อาจารย์ดิษพลบุปชาติ ศูนย์ แปด หก ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด และคุณณัฐนนท์ชินลาภา ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก ตั้งแต่วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นไป สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวอุบลราชธานี เปิดให้บริการรับรองเอกสาร และนิติกรเอกสาร เพิ่มเติมจากบริการรับคำร้องหนังสือเดินทางเป็นแห่งแรกในภาคอีสาน เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน และหน่วยงานต่างๆในจังหวัดอุบลราชธานี และใกล้เคียง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานหนังสือเดินทางชั่วคราวอุบลราชธานีชั้นหนึ่ง อาคารองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ สอง สาม หนึ่ง สาม ถึง สี่ วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีจัดการแข่งขันเซปักตะกร้อรายการวิทยาลัยเทคนิคชาวแว่นคัพครั้งที่หนึ่งระหว่างวันที่แปดถึงวันที่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่อาคารอเนกประสงค์วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีซึ่งแบ่งการแข่งขันออกเป็นสามประเภทคือประชาชนจำกัดฝีมือประชาชนหญิงทั่วไปและประชาชนชายอาวุโส รับสมัครทีมเซปักตะกร้อเข้าร่วมแข่งขันตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่หมวดวิชาพลานามัยวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีหรือที่อาจารย์สัญชัยสุขเกษมโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ สอง ห้า หก ศูนย์ ตำบลนาสวงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีจัดแข่งขันฟุตบอลต้านยาเสพติดนาสวงคัพ สองพันสิบสอง ครั้งที่ ยี่สิบสอง ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตั้งแต่วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นไปที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลนาสวงและสนามวัชรินทร์โรงเรียนนาสวงวิทยาส่งทีมฟุตบอลเข้าร่วมแข่งขันได้ที่สำนักงานเทศบาลตำบลนาสวงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ ห้า สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า
ท้ายข่าววันนี้ขอขอบคุณเนวด้ารักคุณ ห้างยิ่งเจริญ ศูนย์รวมชุดกีฬาครบวงจร และก่อนออกจากบ้านวันนี้อย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจร บนถนนชยางกูลทั้ง สี่ จุด ผ่านกล้องวงจรปิดช่อง ซี ซี ที วี ค่ะ และติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไกด์อุบล ดอท คอม
วันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วนะคะ เราทั้งสองคนพร้อมทีมข่าวราชธานีเคเบิลทีวีลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ